ทีเด็ดขุนพลค่ำนี้ข้าจะขอเสนอ วิเคราะห์แผนการรบในศึกซีเรียเออิตาลี วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2564 ระหว่างอินเตอร์มิลานปะมือกับยูเวนตุสเพลา 02:45 น.ตามเพลาสยาม ราชันแห่งกรุงอิตาลีงูยักษ์นามอินเตอร์ตื่นแล้วพร้อมจักฉีกกระชากร่างเหยื่อศัตรูผู้รุกรานมิให้เหลือซากการศึกที่ผ่านมาทำได้ดีมีชัยหากทัพใดคิดจะย่ำกายเข้ามาแดนซานซีโร่ข้าว่าคงจะเป็นการยากโขนะขอรับ ด้านขุนพลเหล่าม้าลายการศึกที่ผ่านมาถือว่าทำการได้ดีแม้อาจมีบางคราจะแพ้พ่ายไปบ้างแต่ทัพม้าลายก็จะกลับมาทำศึกได้อีกคราศึกครานี้ต้องไปเยือนถิ่นงูยักษ์คงมิใช่งานง่ายอย่างแน่แท้ สองทัพนี้มีผลงานการทำศึกที่ใกล้เคียงกันแต่การจะนำชัยออกจากถ้ำงูนั้นข้าว่าน่าจักเป็นงานยากดังนั้นข้าควรว่าทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานน่าจักมีชัยนะขอรับ รู้แผนการรบก่อนใครได้ที่ @88union หากเจ้าพอใจอย่าลืมกดติดตามขุนไกลด้วยนะ